บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง กับคุณมณฑาสร้อยแสง เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม และพันไม้น้ำ ประจำปี 2555 การบริหารจัดการเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการพัฒนาเกษตร คุณมณฑาสร้อยแสง เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2555 คืออีกหนึ่งเกษตรกรต้นแบบที่นำหลักคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการฟาร์มปลาสวยงามของตนเอง
รู้จักใช้ รู้จักกิน รู้จักทุกอย่างอ่ะ ให้มันพอเพียงกับครอบครัวเรา เราไม่ใช่ว่าเราจะใช้มากจนต้องไปยืมคนใช้อะไรเงี้ยนะ ก็ต้องบอกลูกๆทุกคนอะว่าให้ใช้น้อยๆหน่อย ตังค์มันหายาก
ด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม อันเป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ คุณมณฑาสร้อยแสง คืออีกหนึ่งเกษตรกรที่เดินทางตามรอยพ่อ เกษตรกรคืออาชีพที่ยิ่งใหญ่และสำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังคนไทยทั้งชาติ
ที่ท่านสอนนะเราก็เอามาใช้ เราก็บอกลูกๆว่าเนี่ยท่านสอนเนี่ย ถ้าทำได้แบบท่านสอนนะเราก็จะอยู่กันได้ไม่ลำบาก เราก็บอกลูกทุกคน เรา บอกทำแบบในหลวงในหลวงบอกอยู่ได้แบบเศรษฐกิจพอเพียงเราคงไม่ต้องฟุ่มเฟือยมีน้อยใช้น้อย
ไทยเบฟขอบันทึก เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง กับคุณมณฑาสร้อยแสง เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม และพันไม้น้ำ ประจำปี 2555 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน